วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจ
ครับสวัสดีครับ ผม ธรรมนูญกลมกูลครับ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปีนี้เป็นโอกาส สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการ นะครับก็ครบรอบ ที่จะต้องอำลาพาจาก ตำแหน่งหน้าที่ การงานทั้งหมดทั้งปวง คงจะอำลาพาจากพี่น้องเพื่อนครูคงจะอำลาพาจากลูกศิษย์ลูกหา คงจะเข้าสู่นะครับครึ่งค่อนชีวิตก็อยู่ในอาชีพของครู มีทั้งความ ดีใจ มีทั้งความเสียใจ มีทั้งความสุขความทุกข์ ผิดหวังสมหวัง ความสนุกสนานความเซ็งมีหมด นะครับแต่ ล้วนแล้วแต่ทั้งหมดทุกสิ่ง มันไม่ใช่ปัญหาและไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่จะ ทำให้เราต้องท้อถอย บางอย่างให้กำลังใจ บางอย่างก็เป็นบทเรียน นะครับ ที่แรกผมสอนอยู่ที่เขตนครราชสีมาอำเภอหนองบุญนาคโรงเรียนบ้านใหม่สมบูรณ์อยู่ที่นั่น5 ปีผมก็ย้ายมาอยู่ที่ทุ่งจังหันตั้งแต่ปี2คำสั่งย้ายมาตั้งแต่ปี 2531 วันที่ 1 ตุลาคม 2531 แต่เขาไม่ให้ผมมา เขาชะลอผมไว้จนกระทั่งผมมาปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านทุ่งหันในวันที่ 27 มกราคม 2532 หลังจากนั้นผมก็ดำรงตำแหน่งที่นี่เป็นระยะเวลาถึง 35 ปีเต็มนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้รับทั้งประสบการณ์ ทั้งในเรื่องของจิตใจนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็เลยบ่มเพาะให้ผมได้มีความคิดมีความผูกพันกับโรงเรียนบ้านทุ่งจังหันแห่งนี้ ก็คงไม่ไปไหนนะครับเกษียณแล้วผมคงจะอยู่ในเขตทุ่งจังหันโนนสุวรรณนะครับ เพราะว่าผมประสบผลสำเร็จแล้วแหละ ผมย้ายมาอำเภอนางรอง เพราะทุ่งจังหันตอนนั้นเป็นอำเภอนางรอง ถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นโนนสุวรรณแต่มันก็ยังเป็นอำเภอนางรองเหมือนเดิม สมัยเก่า ก็คงจะอยู่ที่นี่ ถึงแม้ว่าเราจะเกษียณอายุราชการแล้ว ก็คงจะใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ ใช้ในเรื่องของความรู้สึกทางจิตใจวิสัยทัศน์ต่างๆ พอที่พอจะช่วยได้ในชุมชนในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางพิมพ์เดือน ไวจำปา ครูโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 โอกาสสุดท้าย คือวาระสุดท้ายที่ข้าพเจ้า จะเกษียณอายุราชการ ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าได้รับราชการเป็นครู ก็มีความภาคภูมิใจ มีความรักความเอ็นดูต่อศิษย์ และทำงานด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าไม่ได้มาโรงเรียนแล้วนี่ก็คงจะคิดถึงโรงเรียน คิดถึงเด็กๆ จะต้องคอยไปเก็บถ้วย เก็บจาน เก็บถาด คอยพานักเรียนทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน พาเก็บขยะ พานักเรียนเข้าแถว สิ่งพวกนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ซึ่งทำมาตั้งแต่ รับราชการ แล้วก็ทำเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตลอดอาชีพของ การเป็นครู การรับราชการ ของดิฉัน ระยะเวลาในการรับราชการก็คือ 41 ปี 7 เดือน 4 วัน รวมแล้ว ทางราชการเขาให้ 42 ปีพอดี ก็ เป็นการได้เปรียบ ผู้อื่นอยู่เล็กน้อย เพราะว่าบรรจุตั้งแต่ อายุ 19 ปี ดิฉันมีความภาคภูมิใจ ที่ได้อยู่ในชุมชนที่ดี โรงเรียนมีความพร้อม ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ เพื่อนครูทุกคน เป็นคนที่มีคุณภาพ ดิฉันรักสถาบัน นี้ เหมือนบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดิฉัน ได้พึ่งพาอาศัยมาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2526 เป็นต้นมา เป็นระยะเวลา 41 ปี 40 ปีเศษๆ มีทั้ง เศร้า มีทั้ง สุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งสนุกสนาน มีความบันเทิงทุกอย่าง ครบรส สำหรับตัวดิฉันเองก็เป็นคนที่ สนุกสนาน เป็นกันเองสม่ำเสมอ ความภาคภูมิใจของดิฉันก็คือเมื่อเห็นศิษย์ได้ดีเราก็มีความภาคภูมิใจ วาระสุดท้ายที่ดิฉันรับราชการในครั้งนี้ ดิฉันก็ อยากฝาก น้องๆ ที่น่ารักทุกคน สำหรับงานวันนี้ ประสบผลสำเร็จหรือทำงานที่ดีได้ก็ มีความร่วมมือกัน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต 60 ปีเพียงพริบตาน่าใจหาย เหล่าเรือจ้างต้องวางพายไว้ที่ท่า เฝ้ามองศิษย์อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตา ยังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดี ขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้อง จงคุ้มครองทุกโรคภัยให้หายหนี ให้เกษียณเป็นเกษมเปรมฤดี มีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวัน